นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Nutty Share Everything นะวันนี้อยู่กับ การแข่งขันเทนนิสนะครับ รายการ ttf ที่ Impact Academy นะ จะเป็นการพบกันระหว่างณัฐพัฒน์คู่กับฟาโรนะฮะ แล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเป็นวริศ คู่กับเมทัศน์นะ ซึ่งวริศคนนี้ถือว่าเป็นอดีตแชมป์ชายเดี่ยวซีเกมปี 2014 เรียกได้ว่ามีความได้เปรียบเป็นอย่างมากนะ ถ้าเทียบกับ skill 1 ต่อ 1 สำหรับการเล่นทั่วไป โดยในวันนี้ครับก็จะเป็นการแข่งขันที่ใช้ระบบการแข่งขันทั้งหมด 6 เกมนะดิวแต้มเดียว ฝ่ายรับเลือกรับนะฮะ ก็หลังจากที่วอร์มกันเสร็จแล้วครับ ฝ่ายของณัฐพัฒน์จะเป็น ฝ่ายเริ่มก่อนนะฮะ ซึ่งชนะเสี่ยงมาแล้วได้ serve นะ เอาละฮะมาดูดีกว่าว่าจะเป็นเกมยังไงฮะจะสนุกสนานแค่ไหนมาดูกันได้เลยฮะ
สำหรับแต้มแรกครับ ณัฐพัฒน์จะเป็นฝ่าย serve ก่อน 0-0 โอ้โห serve ดีครับ ลูกแรกเปิดมา serve ไป โอ้โห เข้าฝีข้างเลยครับ จริงๆต้องบอกว่าเป็นการคู่กันครั้งแรกครับสำหรับ2คนนี้นะ ไปฮะ โอ้โห serve ace ครับ แม่ถือว่าออกตัวได้สวยฮะลูก serve ลูกนี้ take ดี โอ้โห serve ฉีกมุมไวออกข้างไป ace ไปเลยครับ
30-0 ครับ ถือว่าทำได้ดีฮะในฝ่ายของณัฐพัฒน์ ต่อไปฮะเกม serve ถัดไป serve ไปฮะติดเน็ตแหมนิดเดียวครับ second serve โอ้โหแม่ double fault นะ 30-15 ครับ เหมือนเมื่อกี้บอลบอยจะวิ่งมาตัดผ่านนะแต่ก็ จำเป็นจะต้องตีนะฮะเพราะว่าเนื่องจากไม่มีกรรมการ ออกฮะนิดหน่อยค่านิดหน่อยนะ โอ้โห นิดเดียวฮะ วอลเล่ออกไปนะ30เท่ากัน โอ้ serve สวยครับ โอ้โหดูนี้ฮะ จังหวะหลอกหน้าไม้ครับ serve ฉีกออกข้างฮะโอ้โห เมทัศน์รับไม่ทันเลยฮะ ถือว่าออกตัวดีครับ 40-30 โอ้โห แหมเกือบลงฮะ ออกนิดหน่อย second serve ครับ โอ้โห ลูกนี้ approach ได้สวยฮะ นะฮะณัฐพัฒน์ฟาโรเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน1-0 เกมถัดไปวริศ serve ครับ ก็เมทัศน์กับวริศนี่เหมือนจะได้เปรียบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่า ได้รองแชมป์กับได้แชมป์มาหลายสมัยพอสมควรนะครับ ไปฮะวริศ serve โอ้โห จังหวะนี้ แม่ volley กลับมาดีนะครับ reflex ของเมทัศน์แต่ว่า ณัฐพัฒน์ reflex ดีฮะ จังหวะนี้รู้แล้วว่าลูกต้องสั้นกลับมา วิ่งไป smash ครับ โอ้โห slice side ออกข้างออกไป ใช้ได้ฮะ สองคนทำอะไรไม่ได้เลยครับ 0-15 ฮะ ออกข้างนิดเดียวฮะ second serve ครับ โอ้โห ลูกนี้ เต็มเต็มนะฮะณัฐพัฒน์เบี่ยง forehand inside in โดนขอบไม้ของเมทัศน์ออกไป โอ้โห ถือว่าใช้ได้ฮะ 0-30 ครับ โอ้โห นอกจากเกม serve จะดีแล้วยังสามารถ กดดันเกม serve ของฝ่ายตรงข้ามได้อีกก็ถือว่า เล่นได้ดีครับสำหรับวันนี้ โอ้โห ลูกนี้ serve ดีครับ รับกระชอกออกข้างไปเลยทีเดียว จังหวะนี้ตีบอลเร็วไปหน่อยครับ เป็น 15-40 นะฮะวริศ serve ต่อ ติดเน็ตฮะ เหมือนรีบอีกแล้วครับ รู้สึกจังหวะนี้จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับวริศในการออกตัวของเกมเซตแรก โอ้โห จังหวะนี้ฮะณัฐพัฒน์เล่นได้ดีมากฮะโฉบตัดออกมาตรงนี้ตีเข้าใส่เมทัศน์เมทัศน์ volley ลอยกระชอกไปณัฐพัฒน์เข้ามาซ้ำ volley อีกทีหนึ่งวริศซ้อนไม่ทันฮะ โอ้ เปิดตัวได้ดีครับนำไปแล้วครับ2-0 ต่อไปฮะ เป็นฝ่าย serve ของคุณฟาโรห์ฮะ โอ้โห serve ล้นไปนะฮะ second serve ครับ serve ดีครับ โอ้โหวริศ พลาดง่ายไปเลยฮะ 15-0 ครับ serve ออกครับแม่ เร่งหัวไม้ช้าไปหน่อยฮะ second serve ฮะ serve ดีฮะ แทงเข้ากลางมา ว่าไงอันตรายฮะ แรลลี่กันอยู่ จังหวะนี้ยังไง สวนหรือเปล่ามีใครโฉบหรือเปล่า จังหวะนี้เหมือนจะโฉบแต่ว่ายังไม่โฉบ จับอีกเข้าไปโดเวเล่ฮะตัดกลับมายังวิ่งทันโอ้โหออกข้างไป15 เท่าครับ serve ออกครับนิดเดียว ไม่เยอะ second serve ครับ serve ดีครับ โอ้โห
โอ้โห serve ดีโฟร์แฮนด์สวยครับลูกนี้ ดู forehand down the line ขนานเส้นไปเลยอะวริศไม่สามารถเอื้อมได้ แม่ ต้องมีความชำนาญพอสมควรสำหรับช็อตนี้ครับ 30-15 ครับ
Second serve ครับ serve ดีครับจังหวะนี้โอ้โหแต่ว่า แม่ ลูกนี้ฮะโอ้โหตีผ่าน cross กลับไปดีแล้วแต่ว่าณัฐพัฒน์มาโฉบ volley backhand ได้นะเมทัศน์วิ่งเกี่ยวไม่ทันฮะ 40-15 ครับ จะปิดเกม serve ได้หรือไม่ จากสถิติแล้วเนี่ยคู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนนะครับเจอกันครั้งแรกนะ สวัสดีครับ จังหวะนี้โอ้โหลูกสั้นเข้าไม่ถึงฮะ เกมครับ3-0ครับณัฐพัฒน์ฟาโรนำ เอาละครับเกมที่ 4 เมทัศน์จะเป็นฝ่าย serve นะฮะ serve ดีครับ วอลเล่โอ้โหลูกนี้ วอลเล่ออกไปนิดเดียวครับ 15-0 นะ โอ้โห serve ดีมากครับ สำหรับเมทัศน์ ออกตัวได้ดีครับ 30-0 ถือว่าเป็น นักหวดเยาวชนที่มีอนาคตไกลอยู่พอสมควรนะฮะสำหรับเมทัศน์ serve ออกครับ second serve โอ้โหจังหวะนี้ฮะ ตีเสียเองนะฮะ 30-15 อาจจะถูกกดดันก็เป็นไปได้นะฮะ โอ้โหจังหวะนี้ฮะ approach ลูกนี้ถือว่าทำได้ดีมากครับการถ่ายน้ำหนักโมเมนตัม แม่ณัฐพัฒน์ตีไปเมทัศน์เบี่ยงตัวตีไม่ทันลูกแป๊กออกข้างไปนะฮะ จากเกมรับก็สามารถทำแต้มได้นะฮะ30เท่ากัน โอ้โห serve ดีครับ 40-30 แม่ serve สไลด์ฉีกออกข้าง ถือว่ามีความเสี่ยงอยู่พอสมควรนะฮะ second serve ครับ serve ไปแล้ว return กลับมาโอ้โหตีเสียเองนะฮะ deuce ครับ สำหรับการแข่งขันรอบนี้จะเป็นการ deuce แบบแต้มเดียวฝ่ายรับเลือกรับนะฮะ แล้วก็ณัฐพัฒน์เป็นฝ่ายรับครับ ติดเน็ตครับ จะ double fault หรือไม่ฮะ serve ดีครับ โอ้โห นะ serve ดีครับวันนี้ return โฉบกลับมาได้แต่ว่าติดตรงฟาโรตีเข้าไปลงเท้าพอดีครับแม่ ทำให้ณัฐพัฒน์กับฟาโรนำไปครับเป็น4เกมต่อ0กลับมาที่ณัฐพัฒน์ครับ on serve อีกครั้งหนึ่ง fault ครับ second serve serve ดีครับ turn cross กลับมาตี cross โต้กันไปครับ จังหวะนี้ยังคง keep cross กันอยู่นะไม่มีใครตีหนีไปไหนจังหวะนี้ยังไงโอ้โหนิดเดียวครับแม่ 15-0 เมทัศน์เปลี่ยนทางตีออกไปนะฮะออกหลังนะฮะ เอาละฮะปรึกษากันอย่างดี จะใช้รูปแบบไหนกันนะฮะสำหรับแต้มนี้ โอ้โห serve ออกหลังครับ serve ดีครับโอ้โหเข้ามือวริศเลยครับโฟร์แฮนด์ลูกนี้เบี่ยง forehand inside in โอ้โห ถือว่าตีดีครับ ไม่ทันได้ขยับเลยนะฮะจังหวะนี้โอ้โห ตอนนี้15เท่ากันครับ ซึ่งต้องยอมรับว่าสำหรับวริศ สอนบุญนาคถือว่าเป็นคนที่มีโฟร์แฮนด์ดีเป็นระดับต้นๆของเมืองไทยอยู่พอสมควรครับ serve ไปแล้วครับลูกนี้โอ้โห serve ฉีกออกไปครับ แต่ว่าเมทัศน์ return กลับมาติดเน็ตครับ 30-15 ฮะ ลูกนี้จะโดนยิงโฟร์แฮนด์อีกลูกหนึ่งหรือเปล่าครับต้องมาลุ้นกันนะฮะจะ serve ไปทางไหน ดีครับโอ้โหแหมออกหลังไปนิดเดียวครับสำหรับลูกนี้ โอ้โห serve ดีครับโอ้โหลูกนี้แม่ serve ไปครับ ตรงกลางคอร์ตครับวริศรับลอยลงมาฮะ แหมฟาโรโชแบ็คแฮนด์ ลูกนี้ ชม serve ดีครับผมเยี่ยม 40-15 ครับ ช็อตเมื่อกี้ถือว่าก้ำกึ่งนะฮะแต่ว่าฝ่ายนู้นไม่ขานก็ทำให้ ฝ่ายนี้ต้องเล่นต่อนะครับ โอ้โห serve ace เลยครับลูกนี้ เกมครับ5เกมต่อ0ฮะ ถึงตาวริศ turn serve อ๋อไม่ใช่ครับ ถึงตาวริศ on serve ฮะ โอ้โห serve ดีครับ serve ฉีก 15-0 นะ แม่สไลด์ออกข้างนี่อันตรายจริงๆสำหรับการเล่นคู่ครับ serve ดีครับโอ้โหณัฐพัฒน์ return ล้นหลังครับ 30-0 จะไล่ตามขึ้นมาเป็น1-5หรือเปล่า serve ดีครับโอ้โหแต่ว่าฟาโร return กลับมาแต่ก็ติดที่เมทัศน์ 40-0 ฮะ วันเล่ดีมากครับลูกนี้จบแต้มได้สวยครับ โอ้โห serve ดี ลงหรือเปล่า อ่ะว่าฟออณัฐพัฒน์ว่าลงครับโอ้โหเกมฮะ เป็น5เกมต่อ1ฮะ แล้วก็เกมนี้จะเป็นการ serve ของฟาโรฮะ มาดูกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง จะปิดแมตช์ได้หรือเปล่าหรือว่าจะเล่นไป 5-2 ครับ โอ้โห serve ดีครับ 15-0 ไม่ยากครับ ช่วงนี้ก็จะตี เสียง่ายไปหน่อยฮะสำหรับของเมทัศน์นะ โอ้ serve ดีครับ แม่ โอ้โหลูกนี้ ณัฐพัฒน์วอลเล่กระชอกออกข้างโอ้โห ออกแนวเสียดายเลยครับ แม่ serve ดีซะด้วยนะ15เท่ากันครับ ต้องมีผิดพลาดกันเป็นธรรมดานะครับไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาระดับไหนก็ตาม serve ออกครับ second serve serve ดีครับ turn cross กลับไป ตี cross กลับมาวริศเข้ามาตีโฟร์แฮนด์แทนวริศตีโฟร์แฮนด์กลับไปยัดใส่ณัฐพัฒน์ณัฐพัฒน์วริศได้จังหวะนี้เมทัศน์สไลด์ขึ้นหน้าแล้วโอ้โห สไลด์ไปดีนะครับแต่ว่า ยืนเปิดข้างนิดนะครับก็เลยโดนฟาโรยิง cross สั้นกลับมาโอ้โห ทำได้ดีครับสำหรับคุณฟาโร 30-15 ตอนนี้ ต้องยอมรับว่าโฟร์แฮนด์ cross สั้นนี่ทำได้ดีมากครับจุดสัมผัสบอล contact point เนียนกริบ serve ดีครับโอ้โหเอาละฮะ 40-15 match point ฮะ แหม ลูกนี้ serve ดีครับวริศ turn ติดเน็ต จะจบแมตช์หรือเปล่านะฮะ serve ดีครับ turn ออกมา cross ฟอลโลแทงออกมาโอ้โห ออกหลังเล็กน้อยนะ 40-30 ไม่เป็นไรครับยังมีอีกหนึ่ง match point ฮะ จังหวะเมื่อกี้เหมือนจะ กระแทกบอลแรงเกินไปนะฮะทำให้ลูกลอยล้นหลังออกมานิดเดียว serve ดีครับณัฐพัฒน์วอลเล่กระชอกกลับมาวริศยังเกี่ยวกลับมาได้ครับฟาโรตีแบ็คแฮนด์กลับมาเข้าตรงกลางวริศตีโฟร์แฮนด์กลับไป ฟาโรตีโฟร์แฮนด์เข้ามาครับเมทัศน์ตีโฟร์แฮนด์เข้ามาณัฐพัฒน์วอลเล่กลับมาแบ็คแฮนด์แต่ว่าเมทัศน์รับได้กลับมาจังหวะนี้โอ้โหวิ่งขึ้นมา ณัฐพัฒน์วิ่งมาเกี่ยวอีกทีนึงฟาโรรับลูกจังหวะนี้โอ้โห แม่จังหวะนี้ฮะดูกันอีกทีครับ วิ่งมาเกี่ยวเปิดไปดีแล้วนะครับ cross กลับไปครับแต่ว่าเมทัศน์วอลเล่แบ็คแฮนด์กลับมาได้ครับ แต่จังหวะเข้ามาตีครับรองเท้าของฟาโรพอดีครับลูกลอยเข้ามือโฟร์แฮนด์วริศแบบนี้ แต่ถือว่าณัฐพัฒน์ยังจะโอ้โห reflex ดีแต่ว่ารับลูกกระชอกออกข้างไปฮะ แม่ กลายเป็น deuce เลยครับแต้มนี้โอ้โหอ๋อไม่ใช่ครับเป็น 40-30 นะฮะ น่าเสียดายนะฮะโอ้ย กระชอกเลยฮะ มาฮะ 40-30 ฮะ จะปิดได้หรือเปล่าแหมแต้มนี้ถือว่าเป็น อีกโมเมนตัมหนึ่งที่จะเปลี่ยนเกมได้เลยนะฮะ มาฮะ สวัสดีครับอ๋อออกนะฮะ ออกหรือพี่เน็ตนะน่าจะออกนะฮะ second serve ครับ ถ้า serve เบามีสิทธิ์โดนยิงได้นะครับโฟร์แฮนด์วริศช่วงนี้ serve ดีครับเข้าแบ็คแฮนด์ลิง spin กลับไปฟาโรตีเข้ากลางครับเมทัศน์ตีเข้ามาณัฐพัฒน์ปล่อยให้ฟาโรตีต่อเข้าแบ็คแฮนด์วริศตี cross กลับไปฟาโรตีโฟร์แฮนด์เข้ามาตรงกลางวริศกลับมาเก็บกระชอกครับ ยังอยู่ตีเข้าเมทัศน์เมทัศน์ตีโฟร์แฮนด์ไปณัฐพัฒน์วอลเล่ยอดโอ้โหลูกนี้ แม่ดูอีกทีครับ โอ้โห หน้าไม้ contact point หักหลบแบบลูกตกสั้น โอ้โห ถือว่าวันนี้ได้ดีครับ แล้วก็จบแมตช์ไปครับ ด้วยสกอร์ 6 เกมต่อ 1ณัฐพัฒน์กับฟาโรเป็นฝ่ายชนะไป สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ ep หน้า บ๊ายบาย